ครับสวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะพามาดูพี่สมคิดนะวันนี้
นี่ตัวไม่ค่อยเปื้อนนะ
วันนี้ตัวเอี่ยมนะครับเนี่ยไม่เปื้อน ท่านผู้ชมที่เป็น FC ครับอาจจะรู้นะเดี๋ยวดูเครื่อง ไม่ใช่ตัวเก่านะครับเป็น เครื่องอะไรเนี่ย
ยันมา เจ้าโลก115
ร้อยยันมาเจ้าโลก115นะครับแล้วตัวเก่าล่ะ
ตัวเก่าโอ้พังครับ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับจาก ที่ว่าผู้ใช้งานจริงนะครับที่ถามผมมาว่าสยามกับนก <coughs> ตัวไหนใช้ดีและตัวไหนใช้ทนนะครับ อันนี้วันก่อนเป็นไร
ก่อนลูกปืนมาเลยแตก
ลูกปืนโมเล่แตกนะครับ แล้ว
เมื่อวานลูกปืนล้อ
เมื่อ <laughs> วานลูกปืนล้อนะครับ
โอ้
ท่านใดที่ไม่ได้ใช้งานหนักๆอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าพี่สมคิดเขา ย่ำทุกวันนะครับคือความทนทานเนี่ย
สองหนแล้วโดนเนี่ย
ก็ ให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ว่าอันนู้นดีอันนี้ดีนะครับแต่คือถามจากผู้ใช้งานจริงนะครับ โอ้ ใส่วิน หน้าสี่ไหมเนี่ย ใบฟรีทิ้งด้วยนะ ต้องเอาแม่แก่มา มาย่ำนะวันนี้ แต่ตัวไม่เปื้อนเลยวันนี้ทุกวันต้อง กระเด็นเต็มหัวนะครับ อย่างนี้ไรเท่าไหร่เนี่ย
180
วันนี้180นะครับผม เดี๋ยว กี่ไร่อ่ะ
ไม่เก้าไร่
9 ไร่นะครับเท่ากันนะมั้งเนี่ยเท่ากับพื้นนี้นะครับเนี่ย
แต่นี่เขา ตกคลองไปแล้วเนี่ย
แต่นี่เขาจบของนี่ก็ให้9 ไร่เนี่ยพื้นนี้ก็
จริงๆมันติด ไม่เก้าไร่เพราะว่า คลองร่อง เพราะไอ้นี่มันแคบกว่า
อันนี้ก็เป็นรถของพี่สมคิดเขาเองนะมีไอ้เป็นสยามไอ้
คู่
คัดคู่นะเรียกไม่ถูกผมก็เรียกไม่ถูกนะ <coughs> ก็จะเป็นขุบอันใหม่นะครับไม่ใช่ขุบอย่างที่ใช้นะเป็นถาด อย่างนี้นะถาดอันเก่าพี่สมคิดก็จะเป็นยาวยาวออกมาข้างหน้านะครับ
ยกไม่ไหวครับคนเดียวไม่ไหวต้องเอาคนอื่นมา
มันยกไม่ไหวเรื่องของเรื่องที่ไม่ได้เอามานะมันยกไม่ไหวนะครับ เอาไปลองย่ำ เอาแล้วไปแล้วครับโอ้ โห โอ้โหเป็นไง คนเคยขับแบบ แรงๆนะครับแล้วมาขับอย่างนี้ โอ้ ไปคนละเรื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวแปลงนี้ผมก็มาย่ำนะครับติดกันกับพี่สมคิดแต่ว่าผมนัดเข้าไปวันเสาร์นะครับเนี่ยแปลงนี้นะครับติดกันเลย ผมเอาไม่ทันนะครับก็เลยเลื่อนเขาไป งาน มันมาทีมผมมันติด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 กันเลยนะครับ ขุบของพี่สมคิดก็จะเป็น <coughs> ประมาณ 1.50 เมตรนะครับเนี่ย โอ้แล้วข้างล่างจะ ติดขี้หญ้าติดลมๆด้วยนะ นี่นะครับจากคนเคยขับรถ ไวๆนะครับ แล้วมาขับอย่างนี้ <laughs> เร่งอีกเร่งอีก วิ่งได้แค่นี้จริงๆนะครับ วันนี้ผมมาย่ำอยู่ใกล้ๆกันนะครับแปลง ตรงนู้นนะครับเห็นต้นไม้ดำๆนะครับ ได้ยินเสียงแกย่ำก็เลยข้ามมาดูนะครับ โอ้ โอ้ ถ้าเป็นไอตัว16แรงของพี่สมคิดนะครับป่านนี้เขาย่ำได้ประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับ แต่ ตัวนี้พี่แก ไปช้ามากครับ คณะทุ่งนี้ เขาก็จะทิ้งไว้ เกือบครึ่งปีนะครับ โอ้โห พี่แกน่าจะอึดอัดอยู่นะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าเคยขับรถที่ว่าเร็วๆแล้วนะครับแล้วก็มาขับไอ้ คันที่ช้าๆนี่ มันก็จะพาให้แบบว่าหงุดหงิดหน่อยนะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้ <laughs> อย่างใจนะ นี่อ๋อ โอ้ แต่ไอ สำหรับ โครงที่ผมใช้อยู่นะครับตานกนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ของพี่เจ๊กนะครับใช้มาก็ปีกว่านะครับย่ำนาตลอดนะ นี่ผมตอบตามความจริงนะครับผม แต่คนอื่นที่ใช้เขาอาจจะ ใช้ไม่โหดเท่าพี่สมคิดนะครับเพราะว่าพี่สมคิดเขาใช้โหดนะครับมันก็จะอาจจะพังบ่อย อันนี้ก็อยู่ที่คนใช้นะครับ เราก็ตอบไม่ได้นะครับ ที่ว่าโครงพังบ่อยนะครับ <laughs> หงุดหงิดนะเนี่ย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเจ้าของนานะครับเป็น โครง ไอ สยาม สามเกียร์นะครับผมนี่ แล้วก็เป็นล้อ ใบหน้าสี่นะครับน่าจะเป็นวง32นะครับผม แม่ใส่สะพานหยักเลยครับ โอ้ใส่มาเลยหน้าสามเองครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้เขาน่าจะ เป็น ET 95นะครับนั่นคันนี้เขาน่าจะย่ำเทือกอยู่นะครับ แต่จ้างพี่สมคิดมาย่ำแล้ว ก็ทุ่งนี้ก็เป็นน้ำ ของชลประทานนะครับ วันนี้แกบอกว่าได้ที่ไหนเอาแค่นั้นนะครับแบบว่า คือไม่ทันใจนะผม <laughs> โอ้โห ไปคนละเรื่องเลยนะครับสำหรับรถตัวเก่ากับตัว ตัวที่เขาย่ำอยู่ประจำนะกับตัวนี้ เหมือนเต่ากับกระต่ายนะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งตรงข้ามเขา รูปเทือกอยู่นะ แปลงนี้ก็อยู่ติดกับของพี่สมคิดนะครับ โน่นนะพี่สมคิดย่ำอยู่โน่น แปลงนี้เจ้าของทำเองนะครับใช้ เครื่อง11แรงนะครับผม ใส่กับโครง ถ้าผมจำไม่ผิดกระทิงแดงหรือเปล่า แต่ต้องดูใกล้ๆนะครับ เขารูปเทือกอยู่นะฮะใช้เป็นสกีนะครับ แล้วก็มัดแป๊บ ตามตูด แหมยิ้มมาแต่ไกลแล้วเจ้าของ นั่งสบายใจนะครับเนี่ย ที่แกเคยล่วงอีโก้งทีนะครับแล้วก็ ขาไปยัดไอ้ตรงแป๊บอีโก้งลากไปตั้งไกลนะครับเนี่ย
มาขายเขาไม่เอา
ได้ถ่ายได้ เนี่ยใช้สกีนะครับมัดตามตูดแล้วก็ใช้แป๊บลากเกียร์แล้วเป็นคาดครับ
เซลฟี่นะดู
ยิ้มแต่ไกลวันนี้ล่วงอีกป่ะเนี่ย มีแอบล่วงรถอีกเปล่า มีแอบล่วงรถอีกเปล่า <laughs> อย่าข้ามไปฝั่งกันโน้นนะ
ติดของแน่นั่นน่ะ
หวานเมื่อไรเนี่ย หวานมาเลื่อน
ไม่ได้แค่เข้าเมานี่
ไอ้โน่น แรงไม่ออกกันนะ แรงไม่ออก
เครื่องมันไม่เร่ง
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเก่า เป็นตัวใหม่
ผมใหม่แล้ว
ไอ้ตัว ที่มันใช้รูปอยู่อะ
ไอ้ตัวที่มัน
ตัวนั้นพัง
พัง
ใช้ไม่เหมือนชาวบ้านโหดจัด
อึดอัดสิ
อึดอัดที่เคยขับรถแรงแล้วมาขับรถไอ้
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้น้องมันเคยขับมั่ง
ปายมันขับอยู่ เดี๋ยวฉันไปย่ำเถือก ที่นี่ มาถ่ายจ่อยเฉย
แล้วนี่
นี่นะครับ เขาปล่อยน้ำเป็นคลองชลประทานนะเป็นคลองซอยเทปูนมานะครับแล้วก็ปล่อยเข้านา ได้เลยนะครับผมแล้วเขาก็ เสียภาษีเป็นรายปีนะครับ ค่าน้ำ นี่นะครับ แล้วก็มีปากกระช่องปล่อย ลงนาได้เลยนะครับไม่ต้องสูบก็สบายหน่อยนะครับเป็นทุ่งบ้านผมนะครับผม นี่ ก็ปล่อย เข้าไปในนาเลยนะ ขายอยู่ติดคลองก็จะสบายนะครับ ไม่ต้องสูบน้ำ โอ้ ก็โอเคครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ